เที่ยวน้ำกัน
อ้าว เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะคะ
เอาไอ้แกงท้องอะไรก็
ได้เวลาจะกลับนะ พวกเราก็อยู่กัน <laughs>
อยู่กันสามคนบัดนี้ยะ
สามเท่าคือเก่านะพี่น้อง
สามเท่าคือเก่าบัดนี้
อ่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอยู่กันครบอยู่
จากกันแล้ว ครบแล้ว
<laughs> จะขาดไปจะผ่านไปแค่คนเดียว
เราก็คงจะมาถึงตอนเย็นๆเนาะ เนาะ
นะ ป้าที่บ้านก็เลยไปกำแพงเพชร
อ๋อ
เออ คู่ คู่หูย่าชิหายพรุ่งนี้
หายเนาะไม่มาแล้วคู่หูค่อย
เออ อ่ะ แล้วคู่หูเราไปไหนนี่
คู่หูอยู่ที่บ้าน
อย่าบอกนะไปทาสีน่ะ
ยังยังไม่ได้ทา
โอ้ แดดร้อนขนาดนี้
โอ้ทาไม่ได้เดี๋ยวทาสีเป็นวินเป็นลมเลย
อืม
เห็นมาเอาง่วอยู่ไหมเนี่ย ง่วรุดง่วรุด
เขาบอกเขาเข้าใจว่าประดาสิผูเขาก็ขึ้นไปประดาไม่มัดไว้แล้วก็เลยมาเขาเทื่อปีแล้วก็
โอ้ อ๋อเหรอ
อืมอ่าจะขนของ
เดี๋ยวป้าก็มาถึงแล้ว
เออ
จะเอ็มขนของกลับบ้านแล้วอาทิตย์หน้ามาบ่จ้า
ได้ครับ
อาทิตย์หน้ามาบ่
มาอยู่ครับ
มาอยู่เนาะ
อ่ะ กำลังขนของขึ้นรถ
เพราะว่าทหารที่ยากเรียกยากงาน
อืม น่าจะ
อาจจะไม่ค่ำ
ไม่เกินหกโมงหรอก
อืม รถคู่ใจ มีที่เก็บของเสื้อผ้า
รถนอน
นะ แล้วก็ทุกอย่างเลยนะคะ
นอน
อ่า เดินทางแบบนี้แหละค่ะ ต้องมีของมีอะไร เสื้อผ้าก็ต้องมี
ตั้งแต่อยู่กกอก
อืม เที่ยวไปเที่ยวมานะ ก็มีเนาะ
อืมตั้งแต่อยู่กกอกแล้ว
สุดใจหายเมื่อจ่าต้องกลากลับ
<laughs> แมนบอกข้อข้อข้อหัวข้อเอา
อืม <chuckles>
แมนบอกข้อย่าแล้ว
<chuckles>
สุดใจหายเมื่อจ่าลากลับ
อืม เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ สวัสดีครับ
จ้าเดินทางปลอดภัยจ้า
เจอกันวันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์หน้าเจอกันใหม่จ้า อืม
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ อ่า นะ ไม่ต้องซิ่งเด้อ นะ แค่อย่าให้ใครแซงก็พอ <laughs> ดูรถนะทุกคน โอ้โห รถสูงมาก นะ นะ
รถทหาร
รถทหารชอบ เพิ่นชอบสไตล์นี้เลยนะทุกคน ป๊าดนะคะ นี่นะคะ
ไปแล้ว
โอ้โห เลขทะเบียนก็สวยด้วย เจ็ดแปดสองสาม
โอเค
อ่ะนะวันนี้ลมลมหนาวทั้งวันวันนี้ลมหนาวแต่สลับแดด
แต่ลมหนาวแต่ว่าอากาศร้อน
อืม
ใช่
ไม่ค่อยว่าลมหนาวสบายนะวันนี้น่ะ
มา
เออเมื่อวานนี้แดดร้อนมาก ไปแล้วกิน
โตยัง
ได้ข่าวว่า หนีมาอีกแล้ว
งัวถึงมาถึงนี่แอน
ได้ข่าวว่า มันหนีมาอีกแล้ว
โอ้
อุ้
เกือบเนาะ
ยไปดูสิ
เกือบเฮาจะได้ตามหามัน้อีกเนาะ
โอ เกือบจะได้ตามหาวัวอีกแล้ว เอฟ ซี เอ้ยใจหายใจคว่ำกันทั้งนาเลย
โอ้ ใจหายใจคว่ำ
ฮะ โอ้ย
หลังจากไป
เอาแล้วหญ้าที่เราขนมานี่กินหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมด
อืม
แต่มันจะไปอยากไปแต่ใด
อ๋อ โอ้ย
โอ้เพราะว่ามันรู้ทาง
โอ้เขาอยากมากิน
แล้ว
เขาอยากมากินต้นต้นผักบุ้งบ่
นี่
โอ้
อะไรนี่
เออ อ่ะเขาอยากมากินผักบุ้ง อ่ะตอนนี้ก็มัดในเสาแล้วไม่หลุดไปไหนแล้วตอนนี้ อืม อ้าวโอ้นั่นไงหญ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยเยอะเลยนั่น เออใช่
ผักบุ้งงาม
เออเอาเอาเอา
กินนี่แหละพอดีปรับหญ้าพอดีหญ้า
โอ้ยดูหญ้าหญ้ากำลังสวยหนุนกินหรือเปล่านี่
อ่ะกินกิน
เอออันนั้นมัดสั้นไปเนาะ มัดสั้นไปมันก็เลยกินได้แค่ตรงนั้น
บอกแล้วปลูกตรงนั้นมันห้อง
อืม เอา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 อยากกินอะไรก็กินไปบุฟเฟ่เลย นะ
ทั้งเกี่ยวทั้งเอาทั้งเกี่ยวให้ทั้งเอามากินหญ้าอ่อน
เออ
หาใส่ได้
นั่นแหละถึงว่าอยู่นี่ นั่นนั่นนั่นติด <laughs> เชือกติดขา นะวันนี้เราจะเห็น เอ่อ
เกือบหนีเที่ยวบ่
นั่นแหละเกือบหนีเที่ยวแล้วนี่
โซ่จะได้
เอฟซี
เที่ยว
นะตามหากันยาชิใจหายวับเลย
ใจหายแล้วว่างัวไปไหนถามป้าดาลงมาป้าดางัว
เออ
งัวอยู่สิเลอหรอวะโอ้ยเขาไปพูดไว้ทางหน้าหรอวะ
อ๋อ
อ่าแล้วไปพูดทางหน้ามันไปจ้าเอ็มเอิญบ่หรอวะ
เออ
ถ้าจ้าเอ็มมีเอิญบ่เราหอดพูดเลยอีละ
นั่นแหละถ้าจ่าเอ็มไม่เรียกว่าวัวมาถึงนี่นู่น
เกือบตามมาอีกแล้ว
ป่านนี้ไม่รู้ไปถึงไหนอีกแล้ว
อืม
เอฟ ซี เอ้ย
เออแม่จ่าเอ็มบอก
โอ้พาลูกหากินเนาะ
อืมแล้วว่า
เกี่ยวก็เกี่ยวมาให้แล้ว
เนี่ย อ้าวมีถึงนู่นเนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อยยับไป
โหนี่นะ ตรงนี้มีจุดหนึ่งที่มีหญ้าอยู่นะเขาชอบแล้วนี่ มีผักบุ้งด้วย
ผักบุ้ง
เออเอา ตรงนั้นมันมันแห้งแล้งอ่ะมันไม่มี
มันไม่มีทางหน้านะมันหมดแล้ว
กินแล้ว เออ นะก็เลยต้องเอามาทางนี้ เพราะว่ามันมันแล้งแล้ว เอฟ ซี ตอนนี้หญ้ามันไม่ค่อยขึ้นแล้ว
อ่ามันไม่ขึ้น
เพราะมันร้อน มันร้อนมันร้อนมาก
ชาวบ้านเขาก็เกี่ยวข้าวด้านหลังนี้เนาะ
เออ
แล้วก็เอาไปปลูกเลย
เอาสรุปแล้วจะหากินแบบไหนนี่
ได้เยอะกินเยอะบ
เอา
่
เอาเลือกกินด้วยนะนี่
ผมไม่เลือก
เอาตรงนั้นเขาไม่กินบ่ อันนี้เขาไม่กินเหรอ เออ
เขาเดินวนซะก่อน
อืม
สำรวจก่อน ถ้าเขาเกี่ยวด้านหลังเราก็ไปผูก
อืม
ด้านหลังได้เลยเนี่ยนะ
นี่นะคะ โอ
ขอเขาขอเขาผูกไว้ด้านหลังหลังบ้านป้าอ้วนนะ
้ นี่นะ เราก็ตัดหญ้าซะโล่งเลยนะดู
อ๋อนี่แหละ
เอฟ ซี
เราก็จะมี
โล่งแล้ว โล่งเลยนะคะ เดือนหน้าก็จะเป็นของเวนปุ๊กับเสือ
อืม
นะ ดูแลนะ นะ เดือนนี้ก็จะเป็นของย่าชิกับคู่หูเขาป้าทายบ้าน นะ นี่ค่ะ ป้าโล่งสะอาดตาเลยทีเดียวนะ เอฟ ซี นู่น นี่นะคะ นี่ อันนั้นก็เป็นที่ของเรานะ เอฟ ซี นู่นนะคะ ว้า แห้งแล้งแบบนี้เนาะ สงสารต้นไม้จังเลย
เป็นของป้าอ้วนแล้วเป็นของใครต่อไป
อ่ะ เวรต่อไปก็จะเป็นของปุ๊
ไม่ตอนนี้ไหมที่ของป้าอ้วน
อ่ะ ของป้าอ้วนทั้งหมดเลยค่ะ
บอก
จ้ะ
อ๋อ
นี่ไงของป้าอ้วนทั้งหมดเลย เอาย่าชิไม่รู้บ่
ไม่รู้
นู่นฮอดไปถึงพูน
บอก
ใช่
อ๋อ
ของมีหนูอยู่ท่ามกลางป้าอ้วน
แล้ว
<laughs> นะ นี่ค่ะ สะอาดสะอ้านเลยนะคะ นู่นไปถึงนู่น
กินกิน
อ้าว กินไป กินไป เออ เอา เอา นี่ นี่ย่านี่ เออ กินไปเลย นี่ นี่ โอ้โห อร่อย อร่อย
ย่า
เออ เอา นี่ อืม นะ เกี่ยวให้กินก็จะติดนะ เพราะฉะนั้นก็
ติดใจ
<laughs> ให้ ให้ ให้หากินเองบ้างนะ
ให้มันเดินออกกำลังกาย
อืม
อ่าเจ้ากินหญ้าอิ่มนะเมื่อตอนเย็นก็คงจะไม่ไปเกี่ยวให้แล้ว
อืม เออ เราเก็บไว้วัน วันอื่นเนาะ
อ่าไว้เก็บไว้มันไป
เออ วันวันอื่นบ้าง อ่ะ
ไปหน้าบ้านไปบ้านหน้าบ้านสุดป้าสุดใจต่อนู่น ไปมาอีก
อ่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี
อืม
ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย